ครสั้น FC เรื่อง เลือกเจ้าหญิงแม่บ้าน ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ วันเนี้ยเพิ่งกินข้าวเสร็จ เอ๊ะ ข้างนอกมีอะไรกันน่ะ ไปดูดีกว่า เอ๊ะ มีจดหมายด้วย ลองเปิดดูดีกว่า แต่เราก็สงสัยนะว่าเขามีงานอะไรกันเนี่ย ถ้าแม่บ้านก็ต้องบอกเรา เราไปถามแม่บ้านดูดีกว่า สวัสดีค่ะ อ้าว คุณมานั่งอะไรตรงนี้ อ๋อ ทำอะไรเหรอ อ๋อ ก็ผมอะจะคัดเลือกเจ้าหญิง จะให้เป็นแม่บ้าน ของโรงแรมนี้ของปราสาทแห่งนี้ของบ้านเรา คนละห้องเลย เรียกมาสองคน ห้องฉันกับห้องเธอไง อ๋อค่ะ ร้อนจังเลยอะค่ะ เอ้ยขอบคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะ ด้วยความยินดี เธอไม่ต้องนวดแล้วนะ เดี๋ยวฉันเอาพัดลมมาก่อน ได้ค่ะ เธอไปเอาพัดลมเลย ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอไปพักแล้วนะคะ จ้า งั้นไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปเอาพัดลมก่อนแล้วกันนะ แก อะไรหรอ เมื่อวานเนี่ยฉันนอนตรงเนี้ย ฉันไม่รู้เลยนะว่าวันเนี้ยมีคนมาอยู่หน้าบ้านน่ะ อ๋อ คนนั้นน่ะนะ ใช่แล้ว เธอไม่ต้องห่วง มานี่เลย โอเคได้ งานใหญ่จังเลย ใช่แล้วล่ะ พอจัดงานมันก็ต้องมีงานใหญ่ สวัสดีค่ะ มา เธอจะเลือกคนไหน อ๋อ ฉันคิดว่านะ เรามาบอกข้อดีของคนละคนกัน ได้เลยได้เลย เธอนั่งก่อนไหม ได้ได้ได้ รู้สึกว่าเรารู้สึกแปลกๆนะ
ว่า
โอ้ยแม่ เฮ้ย หยุดก่อนนะ เดี๋ยวฉันเข้าไปดูในบ้านก่อน ได้ได้ได้ รู้สึกวันเนี้ยวันที่ร้อนจังเลย ร้อนจังเลยเนี่ย แอร์ก็เปิด 16 องศาละ มันก็ยังไม่เย็นน่ะ พัดลมก็มาละ แต่มันก็ยังไม่เย็นน่ะ วันนี้เป็นไรเนี่ย เฮ้ย หนาว แต่มันก็ร้อน ร้อนมาก ไม่คิดจะหนาวหน่อยเหรอ ใช่ ไม่คิดจะหนาวเลย ร้อน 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 ร้อนมาก เฮ้ย ไปเอาน้ำก่อนแล้วกัน เอาน้ำให้หน่อย ได้ค่ะ นมดีกว่า เฮ้ย สดชื่นใจ เฮ้ย ต้องเรียกช่างมาที่นี่ไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะเรียกเสร็จ นานก็นาน อยากนอนก่อนเหลือเกิน เปลี่ยนชุดนอนเลยดีกว่า เฮ้ย ร้อนจังเลย เฮ้ย ร้อนจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย ร้อน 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 คุณหนูคะ อะไร มีอะไร พอดีแอร์เสียค่ะ ฮะ แอร์เสีย ใช่ค่ะ คุณหนูเลยร้อน เฮ้ย แล้วไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ ฉันจะได้โทรหาช่าง เออ หนูขอโทษนะ ได้ไหมคะ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ตั้ง 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ เฮ้ย ออกไปเลย วันนี้ฉันจะหักเงินเดือนเธอนะ ขอโทษค่ะ ออกไปค่ะ จาก 100,000 กลายเป็น 80,000 นะ ค่ะ ไปถาม ดูดีกว่าว่าจะเลิกงานกี่โมง นี่คุณคะจะเลิกงานกี่โมงคะ ก็ประมาณตี 2 ตี 4 ตี 2 ถึงตี 4อะนะ โอ้ เหรอคะ ใช่ละ เธอมาถ่ายรูปก่อนไปเปลี่ยนชุด ฮะ ถ่ายรูป โอ้ย อยากจะตายอยู่แล้ว ร้อนก็ร้อนยังให้เรามาถ่ายรูปอีก วันนี้คือวันอะไรเนี่ย วันศุกร์สักที ทำไม ใส่ชุดเจ้าหญิงล่ะ โอ้ย ใส่ชุดเจ้าหญิงก็ใส่ เฮ้ย ร้อนก็ร้อน เอาชุดแดงได้ไหมคะ ได้หมด แต่ขอให้เป็นชุดเจ้าหญิงแล้วมีสีขาว ค่ะ ถ่ายรูป ฉันได้คนแล้วแหละ ใครคะ เสื้อเขียวกับเสื้อเหลือง อ๋อค่ะ สาม สอง เดี๋ยวถ่ายฝั่งผู้ดูก่อนนะ สาม สอง หนึ่ง แชะ เฮ้ย เห็นแขนของเสื้อเขียว ตอนนี้เห็นผมเหรอ เฮ้ย จะถ่ายได้ไหม ฉันไม่เอาเสื้อเขียวละ ขอโทษค่ะ ฉันเอาเสื้อม่วงแทนละกัน แล้วหยุดบังได้แล้ว โอ๊ย บังไปหมดเลย มาละ เฮ้ย ทุกคนยิ้มนะ ค่ะ โอเค ได้ละ มา ทุกคนที่เหลือ รอโอกาสหน้าละกันนะ <laughs> ค่ะ ฉันเลือกแค่เธอสองคนนี้ ไป เข้าราชวัง อ่ะ เหลืออีกสองคน อ่ะ วันนี้สี่คนไปเลย บ้านเราใหญ่ โอ้ย คุณคะ ฉันง่วงแล้ว อดทน ค่ะ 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 ห้องนอนเธอห้องนี้นะ พวกเธอสองคนนอนคนละเตียงเลย ไปเปลี่ยนชุดนอนได้ละ พรุ่งนี้เตรียมทำงานวันแรก ค่ะ เลยนะ ค่ะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลยวันนี้ แต่ก็ต้องทำ เว้ย วันนี้นอนดึกนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอก พวกเธอสองคนไปนอนได้นะ แต่ฉันขอเลือกสี่คนนี้ก่อน ตืด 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 เอ๊ะ แม่โทรมา หนูต้องกลับก่อนนะคะ อ๋อ โอเค โอเค ไปแล้ว เหลืออีกสามคน พวกเธอไปนอนได้ หรือว่าให้ฉันไปนอน ให้พี่ไปนอนค่ะ โอเค ขอบคุณมาก <laughs> จะเลือกให้ดีๆ เลยค่ะ โอเค โอเค ได้ เปลี่ยนชุดนอนแล้วกัน วันนี้คงต้องอาบน้ำหรอก ฟิว ต้องเลือกเหรอเนี่ย เฮ้ย เธอข้อดีของเธอล่ะ เสื้อเขียว อ๋อ ฉันน่ะสามารถขี้เกียจ เอ้ย ขอโทษค่ะ ไม่ได้ละเธออะ เอ้ย ขอโทษจริงๆ นะคะ ไม่มีสิทธิ์แก้ตัว ขอโทษ ไปเลยค่ะ เฮ้ย ไล่ไปละ พวกเธอสองคนอะ ก็เป็น ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากค่ะ ทำไมเสียงเธอเป็นแบบนี้ ก็หนูอะเสียงเพราะใช่ไหมคะ ฮะ <laughs> ฉันว่านะ รับแค่คนเดียวดีกว่า เดี๋ยวเธอจะเสียงแหบ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ห่วงใย ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ มั่วมั่ว